ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า ขนาดบุ้งกี๋อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ความกว้างของแผ่น track นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักตัวรถเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะอยู่ที่ หมื่นสี่พัน กิโลกรัมนะครับก็เป็นสุดยอดเครื่องจักรประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับรถตัวนี้รุ่นกลางนะครับเป็นฮีโร่ที่แบบว่าตอนนี้ลูกค้ากำลังกำลังให้ความสนใจมากๆนะครับ โดยต้องบอกนิดนึงว่า zoomlion เนี่ยไม่เพียงแต่นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือและไว้วางใจได้เท่านั้นนะครับ แต่ยังให้บริการเรื่องการขายนะครับเหมือนครอบครัวอีกด้วย โดยเฉพาะนะมีทีมงานบริการมืออาชีพนะครับแล้วก็มีคลังสินค้าอะไหล่ในประเทศไทยเวียดนามอินโดนีเซียนะครับภายใต้ zoomlion นะครับแนวคิดของการบริการของเราก็คือการสร้างความมั่นใจ และก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะเอาไปใช้งานนะครับ เหมาะกับทุกสภาพงานครับทั้งขุดดินขุดสระถมดินเคลียร์พื้นที่ แล้วก็อีกมากมายนะครับทำกำไรให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ พิเศษสุดนะนอกจากเจ้า zoomlion ตัวนี้เนี่ยนะครับ